ผมมีคำถามง่ายๆคำถามหนึ่งที่อยากจะถามคุณ และผมขอให้คุณตอบคำถามนี้ในใจด้วยความซื่อสัตย์ที่สุด เท่าที่ชีวิตนี้คุณเคยซื่อสัตย์กับตัวเองมา คำถามคือ คุณคิดว่าตัวเองเป็นคนดีไหมครับ ใครที่ตอบในใจว่าใช่ฉันเป็นคนดี คุณแน่ใจเหรอครับ แล้วใครที่ตอบว่าก็คงงั้นมั้ง คุณกำลังลังเลเพราะอะไร วันนี้ผมไม่ได้มาเพื่อตัดสินหรือมาเทศนาเรื่องศีลธรรมนะครับ แต่ผมจะชวนคุณมาถอดหน้ากาก หน้ากากที่ชื่อว่าความเสียสละ หน้ากากที่ชื่อว่าความมีน้ำใจ เพื่อไปเจอกับความจริงที่ซ่อนอยู่ข้างใน ความจริงที่อาจฟังดูดิบเถื่อนและน่าอึดอัด ความจริงที่ว่า ลึกๆแล้วมนุษย์เราเห็นแก่ตัวทุกคน อย่าเพิ่งเกลียดผมนะครับ คำว่าเห็นแก่ตัวในที่นี้ไม่ใช่คำด่า แต่มันคือสัญชาตญาณของการมีชีวิตรอดที่ฝังรากลึกอยู่ในรหัสพันธุกรรมของเรามานับล้านปี ลองจินตนาการย้อนไปยุคหินดูสิครับ ถ้าบรรพบุรุษเราคนหนึ่งเป็นคนใจดีมาก มีเนื้อชิ้นสุดท้ายเหลืออยู่ แทนที่จะกินเองเพื่อให้มีแรงหนีเสือ หรือเก็บไว้ให้ลูกตัวเองกิน เขากลับยื่นให้คนแปลกหน้า คุณคิดว่าคนดีคนนั้นจะมีชีวิตรอดมาจนถึงฤดูหนาวหน้าไหมครับ คำตอบคือ ไม่ครับ พวกเขาสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว คนที่เหลือรอดมา คนที่เป็นปู่ย่าตายายทวดของเรา คือคนที่รู้จักรักษาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งทั้งนั้น และพวกเราทุกคนก็คือลูกหลานของผู้รอดชีวิตเหล่านั้น เรามียีนเห็นแก่ตัวไหลเวียนอยู่ในเลือด แต่เดี๋ยวก่อน หลายคนคงแย้งในใจว่า ไม่จริงหรอก แล้วคนที่สละที่นั่งให้คนแก่ล่ะ คนที่กระโดดลงไปช่วยเด็กตกน้ำล่ะ งั้นเราลองมาผ่าตัดการกระทำเหล่านั้นดูด้วยมีดหมอทางจิตวิทยา สมมุติคุณหย่อนเงินให้ขอทาน 20 บาท วินาทีที่คุณหย่อนเงิน คุณรู้สึกยังไงครับ รู้สึกดีใช่ไหม รู้สึกอิ่มเอิบใจใช่ไหม ในทางจิตวิทยาเราทำสิ่งนั้นเพื่อตอบสนองความพึงพอใจของตัวเองเสมอ เพราะถ้าการช่วยเหลือคนอื่นทำให้คุณรู้สึกแย่ ทำให้คุณเจ็บปวด และไม่มีใครบนโลกรับรู้เลยว่าคุณทำ คุณจะยังทำมันอยู่ไหมครับ พูดกันแบบตรงไปตรงมาครับ เราทำดีเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี ฟังดูแล้วอาจจะหดหู่ใช่ไหมครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่าการยอมรับว่าเราเห็นแก่ตัวเนี่ยแหละ คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกความสุข ปัญหาสังคมทุกวันนี้ที่เราอยู่ยาก เพราะเราถูกสอนให้เป็นคนดีแบบอุดมคติ เราถูกสอนให้กดทับความต้องการของตัวเอง จนสุดท้ายเรากลายเป็นระเบิดเวลา กลายเป็นคนที่ทวงบุญคุณคนอื่นเมื่อไม่ได้ดั่งใจ คาร์ล ยุง นักจิตวิเคราะห์ระดับโลกเคยพูดประโยคที่ผมชอบมาก เขาบอกว่า ผมยอมเป็นคนดีแบบครบทุกด้าน ดีกว่าเป็นคนดีแบบจอมปลอม เมื่อคุณกล้ายอมรับความเห็นแก่ตัวของตัวเอง คุณจะเลิกโกหกตัวเอง และเลิกโกหกคนอื่น และนี่นำไปสู่แนวคิดที่เรียกว่าความเห็นแก่ตัวที่ตื่นรู้ โลกใบนี้ขับเคลื่อนด้วย win-win situation ครับ ความลับสำคัญคือ วิธีที่ดีที่สุดในการตอบสนองความต้องการของตัวเอง คือการช่วยให้คนอื่นได้ในสิ่งที่เขาต้องการ ถ้าคุณอยากมีความสุขเพื่อตัวเอง คุณต้องทำให้คนรอบข้างมีความสุข ดังนั้นเลิกกลัวคำว่าเห็นแก่ตัวครับ แต่จงเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการมัน ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด รักตัวเองให้มากที่สุด เติมเต็มแก้วน้ำของตัวเองให้ล้น แล้วค่อยแบ่งน้ำที่ล้นนั้นให้กับคนรอบข้าง นั่นคือการให้ที่สะอาดบริสุทธิ์ที่สุด เพราะมันคือการให้ที่ไม่คาดหวังอะไรอีกแล้ว กลับบ้านวันนี้ลองมองในกระจกแล้วบอกตัวเองดูนะครับ ฉันเป็นมนุษย์ และฉันเห็นแก่ตัว โอบกอดคนในกระจกคนนั้นไว้ เพราะเมื่อคุณรักคนเห็นแก่ตัวในกระจกนั้นได้มากพอ คุณจะเริ่มรักผู้คนบนโลกใบนี้ ได้อย่างแท้จริงเป็นครั้งแรก ขอบคุณครับ